ประสบการณ์ได้รับเชิญเป็น VIP ของบริษัททำซอสอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ได้เข้าไปกินข้าวในเลาส์ที่เฉพาะผู้ที่รับเชิญเท่านั้นถึงจะเข้าไปกินได้อ้าวอุดหนุนซอสยากิโซบะเข้ามาตั้งแต่เด็กๆ ไม่คิดเลยว่าโตมาจะมีโอกาสแบบนี้ นี่คือบริษัทโอตาฟุคุแบรนด์ซอสญี่ปุ่นที่มีมายาวนานมาก เขาทำทั้งซอสโอโคโนมิยากิ ซอสยากิโซบะ ซอสยากินิคุ น้ำส้มสายชูพอนสึ และอีกสารพัดซอส ที่ไทยก็มี ทุกคนน่าจะเคยเห็นโลโก้ที่เป็นหน้าผู้หญิงญี่ปุ่นกลมๆแบบนี้ ห้อง VIP เขาจะอยู่บนตึกวูดเอกที่เป็น museum โอโคโนมิยากิ จังหวัดฮิโรชิมะที่ตั้งของบริษัท เปิดออกไปก็คือเป็นเตาเทปปังยากิมหึมาที่มีโต๊ะล้อมรอบ เจ้าหน้าที่แผนกโอโคโนมิยากิทำอาหารให้สดๆตรงหน้าเลยค่ะป้ายต้อนรับข้างหน้าว่าเวอร์แล้วซองตะเกียบก็ว่าเวอร์แล้ว แต่สิ่งนี้คือที่สุดตะหลิวกินโอโคโนมิยากิส่วนตัวอันเดียวในโลกที่สลักชื่อบีม โอ้ยดีใจมาก ขอบคุณนะคะ วันนี้มี 5 คอร์สก็คืออาหารเรียกน้ำย่อย pre-main เป็นโอโคโนมิยากิอะโวคาโดแปลกใหม่มาก รสชาติอะโวคาโดและซอสกับมายองเนสเนี่ยเข้ากันดีมาก ๆ เลย main course เป็นโอโคโนมิยากิสไตล์ฮิโรชิมาก็คือจะมีเส้นด้วย กินกับซอสของโอตาฟุคุที่ยกมาให้เลือกเต็มตะกร้า จานเนี่ยน่าจะเป็นโอโคโนมิยากิที่อร่อยที่สุดที่พิมเคยกินมาแล้วค่ะ จากนั้นก็เป็นยากิโซบะกุ้งสูตรพิเศษของเชฟ นัวสุดๆ ปิดท้ายด้วยของหวาน เป็นประสบการณ์กินข้าวที่ประทับใจมาก เปิดโลกบีมด้วย ขอบคุณจริงๆที่บริษัทโอตาฟุคุซอสรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราสองคนนะคะ ฝากซอสของโอตาฟุคุด้วยนะทุกคน รับรองว่าอร่อยทุกซอสแน่นอน
せーの、お好み焼き。